อะไรๆอาจไม่ได้เป็นอย่างที่วางแผนไว้เสมอ โดยเฉพาะเรื่องในครัว แต่ไม่ต้องร้องไห้ไป วิธีการแก้ปัญหาทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเรื่องร้ายๆในครัวให้กลายเป็นชัยชนะ
สวัสดีครับ พิซซ่ามาส่งครับ โอ้สวัสดีครับ พิซซ่าที่คุณสั่งครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
ฮ่าฮ่าเย่ฉลามชนะพิซซ่า
ใช่ ขอโทษที ฉันต้องไปเปิดประตูอะ
โอ้พิซซ่าพิซซ่าของโปรด น่าอร่อยดูน่ากินมากเลยชอบพิซซ่าที่สุด โอเคอยากกินอันนี้มันดูน่ากินที่สุดเลย เออพิซซ่ามันติดกันหยิบไม่ได้อ่ะ แม่ช่วยได้ แม่คุยโทรศัพท์อยู่ ไม่เป็นไรฉันแค่ต้องรอให้แม่คุยเสร็จ แม่ครับช่วยหั่นพิซซ่าให้หน่อย
ไม่ใช่ตอนนี้นะเดวิดลูกรัก แม่คุยโทรศัพท์อยู่
เฮ้ยแต่อยากกินตอนนี้เลยนี่
ฉันหิวแล้ว ไม่เคยมีใครหิวขนาดนี้มาก่อน
พิซซ่า ตอนนี้ฉันเป็นบีเวอร์ฉันจะกินกล่องนี้แล้วนะพิซซ่าจะเย็นแล้วอ่ะฉันอยากหั่นเองได้จัง เฮ้ยจักรยานของฉันมันเหมือนที่หั่นพิซซ่าเลย โอ้ดูมันหมุนสิ เอาล่ะจักรยานฉันต้องการนาย รุนรุนใช่เลยลุยเลยจักรยานหั่นพิซซ่าเลยกู้สถานการณ์ไว้ เย่หั่นได้แล้วได้กินสักที งำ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  ฉันชอบพิซซ่าที่สุดเลยโอ้ถือสายก่อนนะ
เดวิดหั่นพิซซ่ามากินได้เองเหมือนผู้ใหญ่เลย
Morning เมดิสัน โอ้ น่ากินแฮะ ฉันหิวจัง ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง ขนม โค้ก ซีเรียล น่าเบื่อ นั่นคงเป็นตัวเลือกของฉันสินะ แค่เอื้อมหยิบสักหน่อย โอ้ ไม่ เต็มหน้าเลย มันเยอะแค่ไหนกันนะ อย่างกับขนมซีเรียลมาทั้งโลกเลย เฮ้ บางทีการอาบน้ำด้วยซีเรียลอาจเป็นเรื่องเจ๋งก็ได้ หรืออาจจะเป็นซีเรียลล้นห้อง สามารถทำนางฟ้าซีเรียลได้เลย สวยงามมาก นางฟ้าซีเรียลที่น่ากินกรุบกรอบหอมอร่อย ฉันต้องทนอีกนานแค่ไหนกัน ช่างเถอะ นั่นกล่องนี่เป็นการผจญภัยที่แปลกแฮะ เอว่ามันมีวิธีดีกว่าการทำซีเรียลหกหมดนะ เดี๋ยวทำให้ดู หยิบกล่องซีเรียลมาและพับตรงด้านข้างเข้าไปด้านใน จากนั้นพับอีกอันที่เหลือเข้าไป ทำให้มันแน่น เลื่อนนิ้วไปด้านข้างกล่องแล้วกดเข้าไปขณะที่กำลังบีบด้านบนกล่องเข้าหากัน แน่นหนาสวยงามแบบนี้ ทีนี้ก็ปลอดภัยและเรียบร้อย ขอบใจเมดิสัน ถึงเวลากินอาหารเช้าแล้ว โอ้ สงสัยยังเบลอๆตอนเช้าอยู่ คงงั้นนะ
ถ้าการหั่นหอมใหญ่เป็นงานง่ายๆ ทำไมถึงต้องร้องไห้ทุกครั้งที่หั่นด้วย ตาฉัน น้ำตามันไหลเองนี่นา ฉันทำได้สิ ไม่ ทำไม่ได้ อร่อยจังเลย วิกกี้ร้องไห้อยู่เหรอ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ขนมปังนี้อาจจะช่วยให้อะไรๆดีขึ้น ปรากฏว่าการกัดขนมปังไว้ในปากจะช่วยขจัดอาการแสบตาเพราะหอมใหญ่ได้ เห็นไหม น้ำตาไม่ไหลแล้ว อัศจรรย์สุดๆ รักแป้งขึ้นมาบ้างแล้วล่ะสิ
Yes มันต้องดีแน่เลย ไม่แฮะ ดูผู้ชายคนนั้นสิ เดินด้วยเปื่อยไปมา
เดี๋ยวก่อนนะ เขามีอะไรอ่ะ
Yes ไข่ต้มของฉัน
โอ้ฉันก็ชอบไข่เหมือนกัน ไปตรงนั้นดีกว่า เฮ้ย คุณเป็นใครอ่ะ
หวัดดีเพื่อน
โอ้ กลิ่นเธอไม่ค่อยดีเลยแฮะ คุณอยากกินไข่ของผมเหรอ แต่ไม่ได้หรอกนะ เอ้ย ได้เวลาบีบน้ำตาแล้ว หอ ตอนนี้เธอพยายามทำอะไรอ่ะ เธอน่ากลัวแฮะ เธอจ้องฉันใหญ่เลยอ่ะ โอเค เอาไข่ไปก็ได้ เอ้ย ขอแกะเปลือกก่อน เอาละ แกะเรียบร้อยแล้ว คุณกินที่เหลือได้ เอ้ย ตอนนี้เชื้อโรคจากนายเต็มไปหมดแล้ว เอ้ย ตอนนี้ฉันรู้สึกแย่แฮะ อ๋อ รู้แล้ว เขาทำอะไรน่ะ เขียนอะไรอยู่ ไหนดูสิ มีวิธีไหนที่จะแบ่งไข่ได้ดีที่สุด ต้องมีวิธีแก้ปริศนานี้สิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปากกานาย เอามานี่ ฉันใช้มันเขียนอยู่นะ ฉันได้ไอเดียแล้ว แกะปากกาออกมา เอาส่วนที่เหลือออกไป ฉันจะใช้แค่สปริงในนั้น Yes นี่แหละ นี่แหละที่ฉันต้องการ แล้วก็เอาไข่นั่นมา แล้วก็ใช้สปริงตัด นี่ไงล่ะ หั่นครึ่ง Yes หั่นได้เป๊ะมาก ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะฉลาดขนาดเนี้ย ไข่นี่น่ากินชะมัด นี่ส่วนของคุณนะ เยี่ยมมาก ฉลาดคิดจริงๆ เฮ้ย จะกินที่เหลือด้วยไหม
คุกกี้เสร็จแล้ว เอาหนูน้อยพวกนี้ออกมาพักให้เย็นก่อน ดูดีเลยนี่นาลาน่า ออกมาสวยเลย แต่ก็ยังต้องโรยหน้าอะไรสักอย่างอยู่ เหลวไปนิด แต่ช่างสิ ลงไปเลย ไม่ใช่นี่นา โอ้ยตาย เขาเตะฝาให้หลุดจากขวดได้จริงๆงั้นเหรอ ว้าว ฉันจะทำได้ไหมนะ มีทางเดียวที่จะรู้ได้ มันลองเลย เย้ โอ๊ย อะไรนะนั่น ไอ้นี่มาจากไหนกันอะ เธอพลาดแล้ว ฉันลอง challenge เตะฝาดูแหละ ขอฉันไว้ได้ไหม อุ่นฝาให้ร้อนก่อน แบบนั้นเราจะเสียบไม้ให้ทะลุได้ ตัดตรงปลายออกแล้วก็จะได้หัวหยด และในเมื่อฉันเอาฝามาแล้ว ฉันก็จะเอาขวดมาด้วยเหมือนกัน ทำต่อและเติมขวดด้วยหน้าคุกกี้ เมื่อเต็มให้ปิดฝากลับเข้าไป เป็นวิธีรีไซเคิลด้วยนะสาวๆ คราวนี้มาดูกันว่าใช้ได้ผลไหม เยี่ยม ออกมาข้นดีเลย ไม่มีก้อนใหญ่ๆอีกแล้ว เกือบจะสวยเกินจนไม่กล้ากินแน่ ดูการออกแบบเจ๋งๆนี่สิ